หมายเดียวครับพี่น้อง ยังไง ถังแตกครับหมายเดียว หมายนี่ครับโอ้ยฝ่า นี่มึงลบบ่ละผมอ่ะ ครับไว้เบิ้งหมายนี่ครับหมายไข่หมานครับหมายนี่ ไปครับพ่อนี่ก็หมดเลยครับผม เห็นมากับพ่อเลยครับพี่น้องแรงนี่เป็นระเบิดปุ่นปุ่นปุ่น โอ้ ตื่นครับขึ้นแห้งพูด ไปไกลแล้วยิงถือว่าล่ะ โอ้เนาะ นี่อะไรระบาดเนี่ย โอ้ อยู่ยิงยิงยากครับยังไงโอ้โดนครับโดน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  โดนแบบฟุกๆโอ้ นี่ครับ เนี่ยตัวมึงครับใส่ขนาดนี้โอ้นี่ตัวนึงนี่ครับเรียบฟังเลย โอ้ใส่ที่อยู่ สามตัวครับตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้ดูลองถึงมันเดี๋ยวตัวนี้มาโอ้เดี๋ยวตัวนี้ โอ้ติดติดติดประจำเลยโอ้สวยๆครับเดี๋ยวมึง ไกลๆตัวหน่อยครับตัวโอเคอยู่เด้ โอ้ยโอ้ยใส่สวยครับ สี่ตัวโลครับผมใส่นี่
Wow.
ครับตัวครับผม อันนี้ร้อยสวยครับ หงายท้องครับ รอยขาวโบ๊ะเลย ตัวนี้ผิวน้ำครับไม่ยิ่งไง ใส่ทอดครับ สวยงามอยู่ดิ อุ้ยตัวนี้เนี่ยสองเทียนหรอดิ ยิงตัวอื่นแล้วมันขึ้นเนี่ยครับ ตัวตรงกูมูอยู่ดิ เดี๋ยวเอาตัวอื่นก่อนมันพันหนีกัน เดี๋ยว ฟ้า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  สวยๆครับ สวยครับผมต่อเนื่องครับผม แต้มสองมาแล้วครับหมาย ปลาคนไทยโอเคอยู่ไม่ใช่สวยๆครับ ใส่ทอดก็ดีๆเนี่ยครับ ต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ โดนปะ โดนครับเรียบร้อย รอสองรอบแล้ว เอาขึ้นมาครับ อืมสวยครับผม อืม สวยครับ สวยครับผม
Wow.
ไปครับ โดนครับน็อกครับ หันหน้ามาครับ โอ้ดึงครับผม อืมสวยงามอยู่ครับ สวยครับ ต่อครับผม โอ้ เน้น ดอกนี่ ขึ้นขาวทางนี้ครับงูน้ำเลย มาคูครับ เดี๋ยวเอาตัวที่ ใหญ่ที่สุดครับดีที่สุด โดนจุดน็อกแล้วครับ คู่มันครับ ไม่เห็นอยู่หนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ใส่ทอดครับแต่ตัวนี้ค่อนข้างจะงามอยู่ เบิ่งครับตัวนี้ใส่อย่างนี้กูมูอยู่ ประมาณสามตัวรู้ครับ โอ้สี่ตัวรู้สันแบบ เยอะไม่ไก่ก็ตัวใหญ่ไม่ไก่ก็ตัวหน่อยอืม โอเคครับ ใส่ตัวโอเคครับผม มาคู่ด้วยครับตัวพ่อกันเอาตัวใดก็ได้ ตัวใดก็เอาครับมันมาคู่ ไปเอาปลามือนี่ ของอย่างนี้ใส่งามๆครับใส่กำลังถอดแซ่บๆเลย กินก็ตำบักหุ่งนี่ว้าเบิดเท่านั้นใส่นี่ สวยงามครับ เอาเลี้ยงตำบักหุ่งมาก็หิวข้าวแล้วท่านได้กินข้าวเช้าอยู่ครับ พูดน่ะ สี่โมงครึ่งครับ มาตั้งแต่ โมงหนึ่งพุ่นครับ เพิ่งมาพ้อปลาอีกนะครับ อู้ยปุ่นตัวหนึ่งอู้ใส่ไงตัวนี้อีก นี่ครับ ต่อครับผม สวยครับ อู้เห็นฟองล้าง ส่วนจะประมาณจะคืบนึงเอาครับ อู้หาย หันหน้ามาแล้วครับจะเห็นฟองล้างนี่ จะรอยิงแบบชัวร์ๆครับอุ้ยมาไกลครับจากบ้านนี่ ระยะหกเมตรเจ็ดเมตรครับ ผมมาหาเมตรแล้วนี่ไม่ไกลนี่ระยะหาเมตรครับ โอ้ชัดๆเลย โอ้ชัดๆเลย ศูนย์ครับ ระยะหาเมตรครับ ใส่ระยะเผาขน ระยะนี้ระยะนี้ยิงบ่ติดก็จักสิวางไหนนะครับมันบ่ติดก็เบิดคำสิเว้าคือว่านี่ ขึ้นมาชัดปานนี้ โอ้ยติดหยังอีกประตูเบิ่งครับ ไอ้ที่สวยครับตัวนี้สี่ตัวโลครับ เออ สวยงามครับผม อืม สวยงามครับ สวยครับ ครับ ต่อครับผมหมายนี่ค่อนข้างสิหมานอยู่มื้อนี้หมายไก่นะครับพี่น้อง เป็นกองล้างนี่แหละ อู้ใบสนบัง โอ้ โห ดูนะครับโอ้ ตรงส่วนผมยังดึกเห็นกองล้างเนี่ยเต้นมาไกลครับ ดูเต็มวะ โอ้เต็มดีครับเต็มกลางน้ำเลย มามันหมันของอยู่ครับผมไม่เจอปลา โอ้ย ติดดีขนาด โอ้โหเดียว โอ้ย ระบาดก็ทำ มาแล้วครับผม อู้ใส่งามกว่าตัวนี้ สามตัวรู้ครับ อืม ครับ ครับ ต่อครับผม ไปทอดครับเจ็บก้น เท่าไหร่โอ้ยหายอืมพอแล้วพอแล้ว หลังให้ ส่วนอย่างเดียว เดียว น่าจะโดนครับโดนครับ ใส่ทอดครับเจ็บก้อนครับโอ้ เสียงฟ้าร้องมาแล้ว พูดนะครับ หมุนทั้งหมดเลย ทางเขาคุณ ทางกลับบ้านครับมาทางบ้านครับ ดึงมาขึ้นดึงมาขึ้น เดี๋ยวก็สายบาดมือ เออติดงัก ติดแงกนี่ เย้า โอ้ใส่โอเคอยู่ครับ อืม ไปครับ ไปครับ ต้นนี้ครับต้องชัดไม่บาด บนนี้ขึ้นมาชัดอีกตั้งหาก โอ้ฝากครับ ฝากเก็บครับก้อนตัวนี้ตกโอ้เหมือนมาก โอ้ สวยครับผม อืม สวยครับ
Wow.
ต่อครับผม หายท้องครับ
Yes!
อืมโอเคครับใส่ ดูนะ สวยครับ โอเคครับผม ต่อครับ ขออนุญาต ใส่กล้องหมวกนะครับกล้องโทรศัพท์แบตเบิดตัวนี้ เอาอย่างอ่อนใส่ครับสองตัวเลย โดนตัวเล็กโดนตัวนึงละนั่นบ้าละตัว ขึ้นคู่กันปานนี่ อุ้ยโดนสองครับ <laughs> ขึ้นคู่กัน โดนสอง เดี๋ยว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 โอ้ยอย่าหลุดนะอุ้ยไม่หลุดอีกตัวนึงดังปัด อย่าว่า ดังปัดตัวนึงไม่หลุดดิครับ นี่ตัวเดียวไงวะ โอ้โห ดึงไม่ขึ้นไป มาแล้วครับอุ้ยสองเดี๋ยวสองอยู่หลุดอีเลียตัวนึงหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเอาครับ เดี๋ยว ตัวนึงหลุดเดี๋ยวลงไปเอาครับผม เดี๋ยว ตกปักลงอยู่ นี่ไหนนะครับ นี่ นี่สวยครับกระดาษตัวหนึ่งสวยทั้งสองนะครับ นี่
Wow.
สองครับนะครับ เดี๋ยวขอเช็คกระเป๋าแป๊บครับ ปืนท่านแล้วครับ ตัวไม่เข้ามาแล้วครับ มาไกลๆหนึ่ง โอ้ยมาไกลหอดปนิโจกับโดดขึ้นฟังให้ลงไปเอารถเนาะ โอ้ มาไกลปนี้กับโดดขึ้นฟังรถมันขี้ข้านยิง แล้วประตูเบิ้งครับผม ปุ๊บ ได้ทอดครับผม แต่ยังโอเคอยู่ไปต่อครับผม โอ้โดนครับ โอ้โดนครับ <laughs> นี่ครับปืนบอกนี่ระยะสิบห้าเมตรนี่โอเคอยู่ครับ ที่ว่าเกินไปหันนี่ บอกได้ว่ายากครับเป็นบ่ฟุก หวังผลได้บ่ไกลครับปืนบอกนี่ โอ้ใส่งามนี่ป่าตัวนี้ อืม สี่ตัวโลครับ ตัวขึ้นมาดูจ้ะ นี่โอ้ยสวย โอ้ยสามตัวโลครับเงินซี นี่ สวยครับ
Wow.
สวยมากครับผม ปืนบ่ขึ้นถึงยิงป่าผู้ใดล่ะเพราะว่า บ่ขึ้นสายผู้ใดว่ายิงได้ป่า บ่ ลืมมาแล้วก็เท่าหน้าเท่าหลังคือเบิ่นว่านะครับ ใส่ทอดครับใส่ปลาเกลือ ใส่ปลาเกลือ ต่อครับผม ทงสิบ่เข้าท่านะครับพี่น้อง เบิ่งฟ้า จากนี้ฮอดพุ่นเลยครับผมว่าผมนี่บ่รอดแท้ๆปลากำลังเข้าดีไหมครับอู้เสียดายเนาะ บ่ติง่ายไหมครับออกจากนี้ไปหาหมูแบบว่าคันฝนตกก็จะมีหมูส้นครับเขาตะนวยครับผมโอ้ยเขาเขาตะนวย เดี๋ยวปลาผม โอ้ อันนี้ระนาดเนาะ ไม้นี่นี่ครับ นี่ รอบขึ้นรอบสองครับ หมายนี้เลยครับไม้นี่ หมายนี้ครับ ไปครับหมายเดียวครับพี่น้อง ตรงนี้ ถังแตกครับหมายเดียว หมายนี้ครับโอ้ยฝ่า นี่มองลบบ่ละผมอ่ะ ไปครับผมเขาจะน้อยไปหาลูกกระต้อมครับ ครับ กระต้อมพอดี เหยียบตลอด โอ้ โห มาแห้งขนาดครับเขากระต๊อบเขากระต๊อบ โอ้ย รอดตายครับผม เป็นไงนะครับนี่คือบ่บาด เป็นเหมือนมืด ลองออกมั้งครับ หามันบ่ตก โดนครับ โอ้โหตึกใส่ด้วย เปิดกล่องอยู่แถวบทันครับ เอาใจเย็นๆโอ้โหมันตึกใส่ครับใส่สวยอยู่เด้ อู้ถือดีครับ สีหายหู อืม เดี๋ยว
Wow.
สวยครับ ต่อครับผม ไก่พี่น้อง เอาไปง่ายเลย มาไก่ไรก็ไอ้ยิงเลย นี่ครับ สวยงามอยู่ดิ ครับ สวยครับ ต่อครับผม ข้างๆ โอ้ หมุนครับ อือ อือ หมุนครับ นี่ตัวสวยครับ ลอยมาสวยๆเลย แล้วก็ประตูครับเห็นชัดเจนมาก โอ้โหโดนใจก่อน ขอฟังครับ ยังอยู่แต่ยังอยู่ เดี๋ยวเรื่องครับใส่ ใส่ไหนใส่ไหน ครับ อ่าใส่งามอยู่ดิอืม ไปหางแดงหัวแดงปากแดงนี่ เอาละครับพี่น้อง วันนี้ผมว่าจะพ่อทำนี่แหละ ปลาตัวนี้เนี่ย ว่าจะพ่ออะไร นี่ตัวหนึ่งมาลอยมาแบบยางงามเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่างนี้ตัวนี้ผมก็จะพ่อแหละครับ ยิงกันยิงเนี่ยครับมันนี้ ยิงของเราตับใหม่ ขึ้นยางจะเสียสินครับเป็นปวดเอ็นข้อเบิด เมื่อหนึ่งเบิดคำมันยิงต้นเดียวเองครับ ถังจนตรงนี้หมองใส่ครับ นี่ที่แล้วไม่ค่อยมีป่าเดียวที่นี่มาใส่ป่า โอ้ยิงกันยิงเนี่ยครับ สามชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงรวดยิงแบบไม่ได้พักเลยครับ เต็มถังอะไรเงี้ย ไปใส่ดัดตัวกัน เหยียดฟังอะไรแต่นี่เห็นทหารครับนี่ อย่างไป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  นี่งานครับผมไม่ได้ไม่ได้แม่งนี่รอมันขึ้น ออกมาบ่ ว่าติกลับยิงตัวนี้ว่าติกลับเลยครับ เครื่องมืออื่นมีคนมายิง ตรงไหนคนยิงน้ำเนี่ย เดี๋ยวเอาตัวนี้กันโอ้เห็นทหารครับมัวมัวกันนะหามันฟุก ถือกับฟุกละเห็นหางแวบๆถือก็แล้วไป เอาถืออีหลี <laughs> ว้า นี่แหละครับมือมัน มือที่มันยิงอะไรก็ถือวัดมือวัดคำยิงถือคักถือเนี่ยครับมื้อนี้ เทียบถือว่าพลาดครับ ยิงคักยิงเนี่ยมื้อนี้โอ้ <laughs> แล้วตัวนี้ก็ติด กลับหมดแล้วครับพอแล้ว ติ๋มสูบครับมื้อนี้ พอเหยียดอีหลี เอ้ยเจ้า ว่าเดี๋ยวโทรศัพท์ถ่ายน้ำครับโทรศัพท์แบตเบิดครับ บ่ได้ชาร์จ นี่ครับสวยอยู่ นี่ครับ สวยๆครับ ไปครับกลับบ้านดีกว่า นี่ครับ กลับมารอบสองครับต้นเก่า โอ้ ได้เวลาครึ่งชั่วโมงพอดีครับเนี่ยได้ นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวพอดีครับ นี่ครับ รอบสองครับ ถังแตกครับมันถังแตก นี่ลงไปบ่ลงก็ต้องลงละอี แม่มบาด ติ่มก็ติ่มเนี่ย นี่แน่ เออ เอาละเต็มพอดีครับอัดเอียด ไปครับผม กลับบ้านครับ กลับบ้านเราดีกว่า ยิงกระจาย โอ้ ครับตรงนี้มันนี่ ซัดปวดแขนครับลูกยอดเศร้าแรงครับผม แจ๋วอยู่ดิ เอาคักมันนี่ ยิงขึ้นซ้ายจนเสียเส้นครับ ส่วนถังยังมีหม่องไทยครับ แจ๋วฝากวันช้างใช้เดียวนะครับ